อัปเดตประเด็นร้อนปลาหมอคางดำระบาดหนัก ล่าสุดอนุกรรมาธิการปลาหมอคางดำตั้งโต๊ะแถลงผลศึกษาสาเหตุการระบาด พบเอกชนรายเดียวนำเข้าต้นตอแพร่ระบาดยันผลตรวจสอบเชิงลึกถึง DNA พบมาจากแหล่งเดียวกัน จี้รัฐสอบหาผู้รับผิดชอบความเสียหายทั้งหมด เมื่อวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมานายแพทย์วายโยอัศวรุ่งเรือง ประธานคณะอนุกรรมาธิการและนายณชาบุญชัยอินสวัสดิ์ รองประธานพร้อมคณะอนุกรรมการแถลงถึงผลการศึกษาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำ ซึ่งขณะนี้มีข้อมูลว่าระบาดไปแล้ว 79 อำเภอ 19 จังหวัด สาเหตุของปัญหาพบข้อมูลชัดเจนว่า มีบริษัทเอกชนเพียงรายเดียวที่ขออนุญาตเพื่อนำเข้าปลาหมอคางดำเข้ามาในราชอาณาจักร โดยปี 2553 บริษัทขออนุญาตต่อกรมประมงนำเข้าปลาหมอคางดำจำนวน 2,000 ตัวจากสาธารณรัฐกานา โดยแจ้งว่าเพื่อนำมาพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์ปลานิลณศูนย์วิจัยสัตว์น้ำที่ตำบลยี่สาร อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ล่าสุดเมื่อเดือนสิงหาคม 2567 กรมประมงได้ตรวจสอบพันธุกรรมของปลาหมอคางดำที่ระบาด ใน 6 จังหวัดพบว่าปลาหมอคางดำที่เก็บตัวอย่างจาก 6 จังหวัดที่มีรายงานการระบาดในช่วงพุทธศักราช 2560 ถึง 2564 อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับตัวอย่างข้อมูลทางพันธุกรรมที่มาจากประเทศกานาและโกดิวัว คณะอนุกรรมาธิการเห็นว่ารัฐควรดำเนินการสอบหาผู้ต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดปลาหมอคางดำในครั้งนี้